สวัสดีค่ะแพตตี้เพชรยนต์นะคะ วันนี้แพตตี้อยู่ที่โกดังเก็บรถเข้าใหม่นะคะ เป็นโกดังสามนะคะของบริษัทเพชรยนต์นะคะอ่าเป็นรถเข้ามาใหม่ที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะ เราก็จะเอามาเก็บมาจอดตรงนี้กันนะคะ แล้วก็วันนี้ เอารถสภาพที่ยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะมาเพิ่งเข้ามานะคะ เอามาให้ชมกันนะคะ เป็นคันนี้เลยนะคะ คุณลูกค้า Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ ตัว TRD นะคะ คันนี้เป็นเกียร์ Auto นะคะอ่าเป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ เป็นตัว สี่ ประตูสีขาวนะคะ แต่งชุดแต่ง TRD จากโรงงานแท้เลยนะคะ อ่าราคา คันนี้นะคะเราขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่าผ่อนเริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อเดือนนะคะอ่าลูกค้า เครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดอยากผ่อนน้อยนะคะ มีงบดาวน์นะคะ สามารถ ผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน แปดพัน ได้นะคะ นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวพาชมรอบๆตัวรถนะคะ ภายในนะคะ ภายในห้องเครื่องอ่าแล้วก็ภายในห้องโดยสารกันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมในส่วนของด้านหน้ากันก่อนเลยดีกว่านะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะคันนี้นะคะอ่าได้เป็นไฟ multi-reflector นะคะอ่าหรือว่าเป็นตัวหลอดไส้นั่นเองนะคะนะ สำหรับตัวกระจังหน้านะคะ ของเขายังเป็นเส้นโครเมียมนะคะสามเส้นเหมือนเดิมนะคะ ได้ตัวโลโก้ Toyota เป็นโครเมียมอยู่ตรงกลางนะคะ นะ ตัวนี้นะคะมาพร้อมกับไฟ ตัวสปอตไลท์นะคะจากโรงงานแล้วก็ได้ Daytime Running มาด้วยนะคะ นะตัวกันชนนะคะ มาพร้อมกับชุดแต่งตัว TRD แท้เลยนะคะ เนี่ยค่ะสวยๆนะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวแม็กกับยางมาดูกันนะคะ นะ ตัวแม็กก็จะเป็นแม็กแท้จากโรงงานเป็นแม็ก TRD เลยนะคะ นะ เป็น ตัวของแม็ก TRD นะคะ เฉพาะ รุ่นเลยนะคะ เฉพาะชุดแต่ง TRD เท่านั้นนะคะ จะได้เป็นแม็กตัวนี้นะคะ นะแม็กและยางนะคะ จะได้เป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ นะโครงสร้างสวยๆเดิมๆนะคะนะในส่วนของตัวกระจกนะคะ ได้เป็นสีเดียวกันกับตัวรถนะคะ ได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ เป็นตัว แอล อี ดี นะคะ มาพร้อมกับกันสาดรอบคันนะคะ ฟิล์มติดให้แล้วเรียบร้อย ตัวมือเปิดนะคะ ได้เป็นตัวโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับตัว รองกันรอยนะคะ ตรงเบ้ามือนะคะ ทั้งสี่บานเลยนะคะ รอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมด้านหลังกันค่ะ ด้านหลังก็จะได้ roll bar นะคะ แต่ง TRD แท้เลยนะคะ สติกเกอร์ TRD Sportivo ของโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะมาชมกันค่ะนะไฟท้ายนะคะ ก็จะได้เป็นตัวฮาโลเจนเหมือนกันเป็นหลอดไส้นะคะนะ ตัวมือเปิดได้เป็นโครเมียมนะคะไฟเบรกดวงที่สามอยู่ตรงฝาท้ายนะคะมาพร้อมกล้องถอยหลังเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัวกันชนนะคะ ได้เป็นกันชนแต่ง ที อาร์ ดี เหมือนกันนะคะเนี่ยค่ะ ที อาร์ ดี Sportivo เฉพาะรุ่นเลยนะคะสำหรับตัวกันชนนะคะ เดี๋ยวก็พาไปชมในส่วนของภายในห้องโดยสารกันนะคะสำหรับเจ้า ที อาร์ ดี คันนี้มาดูกันเลยค่ะ ภายในได้อะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านข้างประตูกันก่อนนะคะ ตัว แผงควบคุมฟังก์ชันควบคุมกระจกนะคะ เป็นไฟฟ้า Auto ทั้งสี่บานนะคะ ตัวปรับกระจกมองข้างก็เป็นไฟฟ้านะคะ Auto นะคะ นะคะสภาพสวยๆบอกเลยว่ารถยังไม่ได้ปรับสภาพนะคะนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะก็จะได้เป็น มัลติฟังก์ชันนะคะควบคุมที่พวงมาลัยได้เลยนะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ นะคะหุ้มหนังแท้จากโรงงานเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอเรือนไมล์คันนี้กันค่ะ นะหน้าจอเรือนไมล์นะคะแสดงผลดิจิตอลนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ ใช้งานไปหนึ่งแสนสามหมื่น กว่ากิโลนะคะ ในส่วนของตัวคอนโซลนะคะคอนโซลก็จะเป็นตัวชุดแต่งนะคะ จะได้ คิ้วตัวนี้เป็น Kevlar แล้วก็ได้เส้นสีแดงตัดนะคะนะเป็นเฉพาะรุ่นเฉพาะตัว ที อาร์ ดี เท่านั้นนะคะจะได้เป็น คอนโซลแบบนี้นะคะ มาพร้อมกับตัวนาฬิกานะคะติดตั้งให้จากโรงงานเลยนะคะ หน้าจอนะคะแสดงผลดิจิตอลนะคะ เป็นระบบ Android นะคะนะเป็นหน้าจอสัมผัสนะคะ นะเชื่อมต่อ A U X เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม Bluetooth นะคะ นะ ยู เอส บี ได้นะคะ สำหรับ แอร์ ยังเป็น แอร์ Analog อยู่นะคะ นะเกียร์จะได้เป็นเกียร์ Auto แล้วนะคะคันนี้นะคะ มาพร้อมกับปุ่ม Eco Mode Power Mode นะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะได้เป็นตัวเบาะ ที อาร์ ดี นะคะแต่ง ที อาร์ ดี ของเฉพาะรุ่นเลยนะคะเป็นเบาะหนังนะคะ เนี่ยค่ะ จะได้เป็นตัว ที อาร์ ดี เลยนะคะสำหรับเบาะเขาได้เป็นเบาะหนังสภาพสวยๆนะคะ เดิมๆนะคะ เดี๋ยวให้ดูภายในกัน นะคะ เดี๋ยวแพนกล้องให้ดูรอบๆเลยนะคะว่าสภาพภายในห้องโดยสารนะคะ เป็นยังไงนะคะ จะบอกเลยว่าสภาพรถ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะสำหรับลูกค้า ที่มองหานะคะตัว ที อาร์ ดี อยู่นะคะแนะนำเลยนะคะเนาะ ใครเร็วนะคะได้เป็นเจ้าของก่อนนะคะถ้าลูกค้าช้าอยู่เดี๋ยวรถไปก่อนนะคะบอกเลยว่ารถที่นี่มาเร็วไปเร็วนะคะ ในส่วนของหลังคาข้างบนนะคะเดี๋ยวให้ดูกันค่ะ สภาพนะคะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนไม่มีคราบสกปรกสะอาดสะอ้าน บอกเลยว่าเจ้าของเดิมรักษารถได้ดีเลยนะคะ นะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยเหมือนได้ สภาพป้ายแดงไปใช้ก็ว่าได้นะคะ น้องป้ายแดงก็ได้เลยคันนี้สวยๆเลยค่ะ เดี๋ยวพาชมในส่วนของตัวห้องเครื่องกันนะคะ ภายในห้องเครื่องเป็นยังไงเดี๋ยวพัดพาไปชมกันค่ะ มาค่ะเรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ เรามาชมในส่วนของห้องเครื่องกันเลยนะคะ บอกเลยว่าเครื่องเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันเยิ้มนะคะะเดี๋ยวแผนกล้องให้ชมรอบๆห้องเครื่องกันเลยนะคะนะสำหรับคันนี้นะคะ นะรถนะคะ ทุกคันของเราได้มานะคะ รถมันทันนั้นศูนย์ตลอดนะการบำรุงรักษานะคะ สภาพเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะเนาะบอกเลยว่าสภาพโครงสร้างเดิมๆนะคะ รถทุกคันนะคะ เราคัดเกรดคัดคุณภาพนะคะ บอกเลยว่ารถไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักไม่มีนะคะ รถทุกคันเล่มทะเบียนไม่มีสูญหายนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะต่อมาเรามาดูในส่วนของตัวคานกันนะคะ คานเดิมๆนะคะ สวยๆนะคะมอกจากโรงงานนะคะนะคะมีให้เห็นแผ่นเพจเดิมๆจากโรงงานนะคะ แผ่นแท้จากโรงงานเลยนะคะ ในส่วนของคานก็เช่นเดียวกันนะคะ คานแท้คานเดิมนะคะ รอยเม็ดอาร์ตรอยน็อตยังไม่มีการขยับนะคะนะ รอยมาร์กจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นนะคะ ในส่วนของฝากระโปรง เดี๋ยวพาไปชมในส่วนของฝากระโปรงนะคะ สำหรับฝากระโปรงคันนี้นะคะ เดิมๆนะคะ สภาพน็อตนะคะ ยังไม่มีการขันนะคะนะแน่นนะคะ นะ ตัว แบรนด์ Toyota นะคะ เขาจะประทับลงที่ฝากระโปรงนะคะ ของแท้จากโรงงานนะคะ จะมีตัวนี้นะคะ ติดมา เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ รอยตะเข็บนะคะ รอย เม็ดอาร์ตจากโรงงาน สติกเกอร์จากโรงงานนะคะเนี่ยค่ะ มีให้เห็นนะคะ สภาพ สมบูรณ์นะคะ ไม่มีการเปลี่ยนนะคะ ของเดิมของแท้จากโรงงานนะคะ ในส่วนของตัวแผ่นกันความร้อนก็เช่นเดียวกันนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะคะ ยังไม่มีการ แกะการไขนะคะพุกทุกตัวยังแน่นเลยนะคะ ค่ะเป็นไงบ้างคะพัดพาชมรอบๆคันภายในภายในห้องเครื่องนะคะสำหรับเจ้า Toyota นะคะ Revo สองจุดสี่ นะคะ ตัว ที อาร์ ดี Sportivo คันนี้นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด อ่าเป็นเกียร์ Auto นะคะ สี่ ประตูนะคะอ่าย้ำอีกทีนะคะ คันนี้ราคาเราขายอยู่ที่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ เข้ามาชมรถตัวจริงนะคะ ได้ที่บริษัทเพชรยนต์ของเรานะคะ ของเรามีสองสาขาด้วยกันนะคะ สาขาที่หนึ่งตั้งอยู่บนถนนเสรีไทยนะคะ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งค่ะ ส่วนสาขาที่สองนะคะ ติดกับซอยเสรีไทย เก้าสิบห้า นะคะ ก่อนถึงแยกมีนบุรีนะคะ ค่ะติดต่อสอบถามข้อมูลนะคะ ปรึกษา เกี่ยวกับการออกรถนะคะ กับแพตตี้ได้โดยตรงที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง สอง หก แปด สอง ศูนย์ ค่ะ ค่ะก่อนจากกันไปวันนี้นะคะแพตตี้ฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแพตตี้ด้วยนะคะค่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ